ไป ไปเขียนกันเถอะ ไปแล้ว
เออคือ
ไปแล้วครับ
คือว่า อย่าอย่าทำอะไรคนที่หมู่บ้านนี้นะ ใช่ ถึงพวกฉันจะเห็นแก่ตัว
แต่แต่แต่
แต่ทุกคน
ทุกคนเนี่ย
รักนายจากใจจริง
พี่หนุ่มพร้อมนะ มาพร้อมแล้วค่ะกล้อง
ผมก็จะสารภาพรักแทนลูกปัดนะครับ ลูกปัดตั้งใจจะทำแบบนั้นไม่ใช่หรอ
อย่าล้ม
พี่หมา
ไปกันดี
ไม่ใช่กิน
อ๋อ
พี่วิวนั่งดี
โอ้เยโอ้เยโอ้เย เหมือนไอ้นี่เนาะแฟน
อะไรนะเมื่อกี้ร้องว่า
โอ้เยโอ้เยโอ้เยตึงตึง